แต่คือเราก็ไม่ได้รู้ว่าว่ามันจะไกลขนาดนั้น
อือฮึ
คนเรือเขาบอกน้องน้องว่ายสามสิบนะไทยก็แบบ <laughs> จริงเหรอ
ต้องทรงพลังขนาดไหนหนุ่มว่ายน้ำข้ามทะเล สามสิบ กิโลเมตร อะไรคือจุดหมายปลายทางของหนุ่มเงือกคนนี้ ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
วันเกิดปีปีที่แล้วเราได้ว่ายไปเกาะเนี้ยแหละแต่ไม่ได้ว่ายกลับแล้วรอบนั้นไม่ได้เจอกระแสด้วย
อืม เท่ากับว่าว่ายไปเนี่ย สิบห้า กิโล ว่ายกลับก็ประมาณอีก สิบห้า กิโล ในวันเดียวกันเลยไหมคะ?
เขาบอกว่าแบบนั้นนะใช่ครับ
มีคนชื่นชมพี่ว่าแบบ อุ๊ย เป็น Mermaid เป็น อควาแมน หรือเปล่า ทำไมแบบว่ายโดยที่ไม่มีชูชีพพยุงตัวอะไรใด ๆ เลย ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนู่นนี่นั่น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันทำได้เพราะผมเชื่อในทะเลอะครับผมเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็คือถ้าเกิดผมมองทะเลว่าเป็นบ้านผมอยู่แล้วอะครับเลยเรื่องเวลาเรื่องความสบายตัวในน้ำผมโอเคอยู่แล้วอะครับชอบอยู่ในน้ำ
อืม ค่ะ พอเราลงคลิปไลฟ์สดไปเนี่ย ฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างคะพี่ ว่าแบบ อุ๊ย หนุ่มว่ายน้ำข้ามเกาะโดยไร้ชูชีพ อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆวันนั้นอ่ะคือผมไม่ชอบใส่ชูชีพอยู่แล้วเพราะว่ามันผมเป็นแบบแนวคนเขาอาจจะพูดว่าผมเป็นแนวฝรั่งอ่ะชอบชอบแบบชอบมีอิสระไม่อยากไม่อยากให้มีอะไรแฟนก็ไม่มีผมแบบอิสระไงครับแล้วก็มันผมเพิ่งมาเริ่มใช้ชูชีพตอนได้เจอกลุ่มนักว่ายน้ำเพราะผมไม่อยากเป็นแบบตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนอื่นที่อยากว่ายน้ำแต่เผอิญวันนั้นน่ะ
ไปเลย อืม อืม อยู่คนเดียว
เอ่อผมรู้สึกว่าแบบอยากคือผมลืมด้วยดึกผมลืมไม่ไม่ได้เอามาเพราะผมไม่ได้แบบให้ความสำคัญเยอะพอแล้วก็ผมก็ตัดสินใจว่ายไปเลยอะครับผมไม่ได้ plan เยอะจริงๆผมมากระบี่วันหนึ่งก่อนหน้านั้นรู้ว่าอยากว่ายน้ำอะแต่ไม่ได้รู้ว่าจะทำสถิติของตัวเองอะครับแล้วก็ตอนไลฟ์สดผมก็ตกใจนะตกใจมาก <laughs> ว่าเอ่อคนเขาแบบเอ่อผมว่ายน้ำอยู่แล้วก็อยู่ดีๆ อ่าผมก็มีไอเดียว่าเอออยากให้เพื่อนไลฟ์สดเพราะแบบมันน่าจะแบบเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยได้เห็นนะ
อืม
อ่าคนว่ายน้ำข้ามทะเลแบบเนี้ยแล้วก็ตอนผมไปถึงเกาะแล้วอ่ะก่อนที่จะว่ายกลับอ่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยทรายแบบโทรศัพท์อยู่มันมันมันไม่หยุดเลยนะมีคนโทรมาเยอะแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นแบบมีคนดูไลฟ์สดเยอะมากทรายก็แบบจริงเหรอทรายนึกว่าคนจะดูแค่แบบยี่สิบกว่าคนเองอะ <laughs> แล้วแบบ
นิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างงี้
กลับไปดูเขาแบบเขาไปดูแบบ
ฟีดแบ็กมันฟีดแบ็กทุกคนแบบตกใจมาก อะไรอย่างเงี้ย
แบบเขาไปดูแบบแปดพันกว่าคนนะคะก็แบบโอ้ my god
<chuckles> <chuckles>
แบบ แต่คือแบบทรายก็
ส่วนใหญ่แล้วเขา เขาชื่นชม เขาบอกยังไงบ้างพี่ทราย
อืมเขาก็ชื่นชมนะครับ คือทรายคิดว่าเขาน่าจะเห็น จริงๆทรายคิดว่าที่เขาเหตุผลที่คนอาจจะชอบไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องระยะแต่มันเกี่ยวกับการที่ผมเป็นคนที่ อยู่กับทะเลจริงแล้วก็ใช้ชีวิตกับทะเลจริงแล้วมันมองออกอะในในการว่ายในระยะทางแล้วก็ในสถานที่ที่เลือกอะฮะ แต่คิดว่าคนเขาแบบการที่ผมว่ายน้ำข้ามเกาะมันมันจับจินตนาการของคนอื่นอะว่าแบบ
อืม
เออมันมีคนที่อยู่ภาคใต้แล้วก็ว่ายน้ำข้ามเกาะด้วยอะไรแบบนั้นนะแต่สำหรับผมผมผมอยากใช้ชีวิตแบบนั้นเกือบทุกวันอยู่แล้วอะครับ
อืม ค่ะ
ก็รู้ว่าเรามาจากคนละจุดกันนะเพราะว่าชายทำงานอนุรักษ์เป็นเป็นงานหลักของชายอ่ะ เหมือน เหตุผลที่ชายทำกีฬาทางน้ำก็คือเพราะชายรักทะเลอะครับชายไม่รู้เหตุผลที่เขาทำงานที่เขาทำแต่งานอาชีพหลักของเขาก็เป็นดาราครับเราก็มีแบบคนละ แนวทาง
อืม
เป้าหมายของชายคือชายต้อง ทำให้คนเข้าใจแนวทางชีวิตที่เราดำเนินที่จะอยู่กับธรรมชาติได้ยังไง มันมีความมหัศจรรย์ขนาดไหน อืมถ้าเกิดเป็นผมผมคงไม่อยากว่ายในแม่น้ำโขงแค่เหตุผลเดียวก็คือว่า ในยุคนี้ในโลกสิ่งแวดล้อมตอนนี้แม่น้ำเป็นอะไรที่สกปรกมากๆเพราะว่าคนเขาเทเรื่องมลพิษลงไปในน้ำเต็มที่อะครับแล้วก็ มันมันมีเคสจริงๆในแม่น้ำโขงอะมันมีปลาโลมาชื่อโลมาอิราวดีซึ่งมันมีแค่ประมาณ สิบกว่าตัวเหลือครับในในแม่น้ำเนี้ยที่มาจากจีนเลยอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนนี้มันมีเยอะแต่เพราะว่ามลพิษทางทะเลเอ้ยทางแม่น้ำมันตายหมดนะครับเลยมันมันแซดหมดอะครับ ไม่ ไม่ไม่น่านะครับคือว่าถ้าเกิดผมจะอยากทำหาเงินเข้ามามันอาจจะผมโฟกัสของผมอะคืออยากให้คนได้ประสบการณ์มาอยู่กับผมแล้วก็ทำงานจิตอาสาให้ให้มากที่สุด
อืม
เท่าที่ผมจะทำได้อะครับมันจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ดีดีที่สุดสำหรับผมนะ
ดีกว่า อืม
แต่เหมือนโตโน่เขาไม่ได้ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมอะเขาก็เขาทำให้โรงพยาบาลมันก็ต่างกันนิดนึง มันเป็นเรื่องแรงหน่อยนะครับแต่คือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะมันเป็นเรื่องสิทธิของเรา คือถ้าเกิดระบบนิเวศอ่ะมันไม่สมบูรณ์อ่ะสุขภาพเราอาหารที่เรากินอากาศที่เราดูดเข้าไปในในในจมูกเราอ่ะมันมาจากธรรมชาติหมดแต่ของพวกเนี้ยมันถูกคุกคามจากอุตสาหกรรมที่สร้างวัสดุที่มันไม่ย่อยสลายอย่างเช่นพลาสติกหรือสร้างคาร์บอนในอากาศ ทุกอย่างอ่ะมันสามารถก่อมะเร็งในตัวเราได้หมด แล้วผมไม่อยากรอให้ทุกคน ไม่อยากคือผมอยากให้ทุกคนทำด้วยกันนะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคน เจอผลกระทบแบบมะเร็งก่อนที่เขาจะมาแบบเออเราต้องเปลี่ยน ไม่อ่ะคือเราเราต้องสุขภาพดีเราเราไม่อยากให้คนเขาเสียสิทธิตรงนี้ไป
อืม
ก่อนที่มันจะสายเกินไปอะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ